สวัสดีครับผมชื่อธีรพงษ์ ปรีวิญญานะครับหรือว่าหนึ่งมาจากฮิมแม่โจ้ครับ วันนี้ผมอยากมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงนำของพระเจ้าครับรวมถึงการรับใช้ของผมด้วยนะครับผมอยากจะเล่าย้อนก่อนนะครับว่าผมก็ได้รับใช้พระเจ้ามาตั้งแต่เป็นเด็กเนาะก็อยู่ในที่คริสตจักรเด็กแล้วก็ รับใช้ในส่วนของทีมนมัสการเล่นกลองมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกตอนนั้นก็ไม่ได้จริงจังอะไรกับเรื่องพระเจ้ามากนักนะครับในช่วงของมหาลัยนะครับ ดังนั้นก็อาจจะประกอบด้วยติดเพื่อนติดสิ่งต่างๆมากมายที่ล่อลวงหรือชักชวนไปหรือว่าค่านิยมต่างๆเข้ามาก็ทำให้ผมนั้นไม่ได้ไปโบสถ์ไม่รับใช้ ไม่ได้ไปแคร์อะไรเลยผมก็ไปไปจนสุดอะไปสนุกเอาสนุกว่า มันมีถึงจุดจุดหนึ่งที่ผมว่ามันรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปสักอย่างแล้วมันไม่มีความสุข มีแต่เพื่อนมีแต่ผู้คนต่างๆมากมายแต่ มันไม่สามารถที่จะเติมเต็มในส่วนที่ผมนั้นรู้สึกว่ายังขาดอยู่เงี้ย ในช่วงช่วงนั้นก็เกิดปัญหา บ้างการเรียนการต่างๆแต่เล่าให้ใครฟังก็ ไม่ได้แล้วมันก็ไม่รู้สึกสบายใจหรือว่าไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีอาทิตย์หนึ่งพี่เลี้ยงผมก็ได้ชวนไปโบสถ์อีกครั้งหนึ่งแล้วผมก็ได้ตัดสินใจว่าจะไปโบสถ์ได้ไปโบสถ์ผมก็รู้สึกว่าอบอุ่นแล้วมีความสุขแล้วเหมือนรู้สึกได้รับการเติมเต็มในส่วนที่ผมหายไปอ่ะแล้วผมคิดว่าเรามีสิ่งดีๆอยู่แล้วทำไมเราต้องออกไปจาก โบสถ์นะทำไมต้องออกไปจาก ทางของพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยอธิษฐานกับพระเจ้าขอขอได้กลับไปรับใช้อีกครั้งหนึ่งหรือว่า ขอพระเจ้าให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วอะ พอเราเปิดใจที่เราจะเต็มใจที่จะรับใช้พระเจ้าที่จะเดินติดตามกับพระเจ้าจริงๆแล้วพระเจ้าให้มากกว่าคือ ผมได้ มีโอกาสได้ไป ฝึกงานที่ญี่ปุ่นครับก็ครั้งนั้นก็ผมเชื่อว่าเป็นการฝึกของพระเจ้าเป็นการสอนของพระเจ้าที่มาถึงชีวิตของผม เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ขี้อายไม่มีความมั่นใจในตัวเอง หรือว่าไม่มีความเป็นผู้นำอะไรประมาณนี้ ทำให้ผมนั้นแบบไม่กล้าที่จะรับใช้ไม่กล้าที่จะทำนู่นทำนี่ พระเจ้าพาผมไปที่ญี่ปุ่นซึ่งผมไม่ได้เป็นคนที่เรียนเก่งหรือว่าอะไรเลยแต่ ผมได้เห็นถึงพระคุณของพระเจ้าที่มาถึงอันนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่ หนึ่งเลยที่ผมนั้นได้รับก็คือผมได้มั่นใจในพระเจ้ามากขึ้นสองได้มั่นใจในตัวเองมากขึ้น ในการทำสิ่งต่างๆในช่วงที่ผมกำลังฝึกงานอยู่ที่ญี่ปุ่นประมาณ สองถึงสาม เดือน ก็ได้มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาได้โทรหาผม ตอนที่ฝึกงานอยู่นะครับก็ เขาได้ เชิญชวนว่า น้องลองไป รับใช้ที่แม่โจ้ไหม ซึ่งตอนนั้นที่แม่โจ้มีผู้ชายอยู่น้อยครับ มีไม่กี่คนเนาะแล้วก็ ผมก็รู้สึกว่า ผมไปแล้วผมจะทำอะไรได้นะผมก็คิดอยู่ในใจคนเดียว แล้วก็ มีคำหนึ่งของอาจารย์เขาได้บอกว่า น้องลองว่ายน้ำ ในสระที่เท้าเหยียบไม่ถึงพื้นดูสิ แล้วน้องจะพัฒนาแล้วน้องจะได้เติบโต มากขึ้น พี่ขอรับประกันเนี่ย เขาทำให้ผมแบบเออฉุกคิดว่าเออแล้วการเติบโตนี่มันเป็นยังไงการพัฒนามันเป็นยังไง ก็ ผมก็ใช้เวลาในการคิดอยู่นานอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือน ก็จนจบการฝึกงานครับพอฝึกงานเสร็จปุ๊บผมก็ได้ตัดสินใจว่า โอเคละถ้าพระเจ้า ต้องการให้ไปแม่โจ้ ผมก็จะลองไปดู ว่าผมจะทำอะไรได้ไหม ผมก็คิดว่าถ้าไปแล้วผมไม่ได้อะไรขึ้นมาก็กลับไปที่เดิมไงไม่เห็นเป็นไรเลยผมมาแม่โจ้ครับผมก็ได้เห็นถึงการทรงนำของพระเจ้านะหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมไม่เคยทำสิ่งที่ผมไม่คิดที่จะทำเลย ผมก็ได้ทำแล้วทำให้แบบเปลี่ยนไปหลายๆสิ่งหลายอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นการ ดูแลคนดูแล พี่น้องต่างๆดูแลน้องๆกลุ่มสถาบันบ้าง งานฝ่ายต่างๆหรือว่าจะเป็นการนมัสการที่ มากขึ้นกว่าการที่เราเล่นดนตรีครับก็ทำอะไรได้มากขึ้นหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ พระองค์ทรงนำแล้วก็หลังจากที่เรียนจบแล้ว ก็เห็นการทรงนำของพระเจ้าอีก ตอนนั้นมันยังไม่มีงานเลยมันรู้สึกเคว้งครับว่าเพื่อนส่วนมากเขาก็ไปทำงาน หลายที่หลายทางเนาะถ้าผมไปกับเขาก็ได้นะแต่ ผมจะไม่ได้รับใช้พระเจ้าอีกเลยนะ ผมก็คิดแล้วก็ชั่งใจว่า เราจะรับใช้พระเจ้าหรือว่าจะ ไป หางานหาเงินดี เป็นปัญหาอยู่สำหรับคนจบจบใหม่เนาะหางาน ก็เครียดก็คุยกับพระเจ้าว่าพระเจ้าผมอยากรับใช้พระเจ้าด้วยอ่ะแล้วก็ มีงานทำด้วยอ่ะ ผมจะทำยังไงอ่ะอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยอ่ะ พระเจ้าก็มีเวลาของพระเจ้านะครับก็ ผมก็ได้ว่างงานไปประมาณ สองถึงสาม เดือน พระเจ้าก็ประทานงาน ในตำบล ก็ทำให้ผมนั้นสามารถที่จะรับใช้ด้วยแล้วก็ ทำงานไปด้วยแล้วก็ได้เงินเดือนที่โอเคพอสมควร ขอบคุณพระเจ้าถึงการทรงนำของพระเจ้าถ้า เมื่อผมได้ตัดสินใจที่จะรับใช้พระเจ้าแล้วพระเจ้าก็มีทางให้กับผม ก็ ขอบคุณพระเจ้านะครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับถ้า พระเจ้านั้นได้ ทรงใช้เราหรือว่ามีแผนการสำหรับชีวิตของเรามาแล้วนะอยากให้พี่น้องได้มั่นใจแล้วก็กล้าที่จะเดินไปกับพระเจ้านะครับผมเชื่อว่าพระเจ้านั้นจะ support เราอยู่เสมอว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวสิ่งต่างๆถ้าเราได้ตัดสินใจให้กับพระเจ้าแล้วผมเชื่อว่าจะไม่มีสิ่งใดสูญเปล่านะครับ